ว้าววันนี้คาเฟ่น้องมดนะคะถล่มทลายมากๆเลยค่ะพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะคะมากันเยอะเลยวันนี้ช่วงเช้านะคะน้องมดก็ไม่ได้อยู่ที่คาเฟ่ด้วยค่ะพอดีที่บ้านนะคะมีงานทำบุญประจำปีตากับยายค่ะแต่เสร็จงานปุ๊บนะคะน้องมดก็รีบขึ้นมาดูที่คาเฟ่เลยค่ะแล้วก็เก็บไข่ไก่มาให้พี่ๆน้องๆ
และ
เอฟ ซี นะคะซื้อกลับบ้านไปด้วยมาถึงคาเฟ่นะคะน้องมดตกใจมากๆค่ะที่จอดรถก็แทบจะไม่พอนะอาทิตย์นี้เป็นวันหยุดยาวด้วยค่ะพี่ๆน้องๆนะคะมาเที่ยวสวนผึ้งกันเยอะเลยแล้วก็บรรยากาศช่วงนี้สวนผึ้งดีมากๆไข่ไก่ที่น้องมดเพิ่งเก็บมานะคะมาถึงนะคะลูกค้าก็ซื้อไปหมดเกลี้ยงเลยไข่ไก่สดจริงๆนะคะบางฟองน้องไก่เพิ่งไข่ออกมาน้องมดก็หยิบมาอุ่นๆเลยตอนนี้นะคะคาเฟ่น้องมดก็เล็กไปแล้วค่ะที่จอดรถนะคะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเต็มหมดเลยไม่คิดเลยนะคะว่าจะมีพี่ๆน้องๆ
ค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ และตอนค่ะ ไม่
เอฟ ซี นะคะมา support เยอะขนาดนี้น้องมดดีใจแล้วก็ตื้นตันใจสุดๆเลยค่ะถ้าช่วงเช้าพี่ๆท่านไหนมาแล้วไม่เจอน้องมดนะคะขออภัยด้วยจริงๆค่ะน้องมดนะคะอยากจะมาช่วยงานที่คาเฟ่พอดีติดงานบุญที่บ้านนะคะเสร็จก็คือรีบขึ้นมาหาเลยค่ะและวันนี้ลูกค้าเยอะจริงๆค่ะถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะต้องขออภัยด้วยจริงๆทางร้านนะคะก็จะแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆและพี่ๆน้องๆ
ค่ะ แต่พอ ค่ะ จริง ค่ะ
เอฟ ซี นะคะน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ เอฟซี
ค่ะ
น้องมดนะคะมีทุกรุ่นเลยค่ะตั้งแต่เด็กนะคะยันลุงป้าน้าอาน้องๆนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวคาเฟ่น้องมดนะคะจากที่คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้จักนะคะก็กลับรู้จักน้องมดขึ้นมาเลยโอ้ยน้ำตาจะไหลค่ะทุกคน
น้องๆค่ะ
support กันตั้งแต่เด็กๆเลยนะตอนนี้น้องมดมาถึงนะคะยังไม่ได้เข้าไปช่วยงานในคาเฟ่เลยค่ะพี่ๆน้องๆ
ตอนคะ
เอฟ ซี เยอะมากๆเลยนะคะรอถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะน้องมดเองนะคะทั้งดีใจแล้วก็ตื้นตันใจสุดๆไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วค่ะนอกจากขอบคุณเป็นร้อยครั้งน่ารักกับน้องมดมากๆค่ะพี่ๆไม่ได้รับพลังบวกจากน้องมดอย่างเดียวนะคะแต่น้องมดนะคะได้รับพลังบวกจากพี่ๆทุกคนเลยค่ะน้องมดเองนะคะมีความฝันอยากสร้างคาเฟ่เล็กๆค่ะเผื่อพี่ๆน้องๆ
ค่ะ น่า ค่ะ
เอฟ ซี นะคะจะได้มานั่งชิลๆกันคิดว่าผลตอบรับจะดีขนาดนี้ในอนาคตข้างหน้านะคะน้องมดก็อยากจะมีอาหารเมนูเพิ่มเติมค่ะน้องมดสัญญาเลยนะคะไม่หยุดที่จะพัฒนาแน่นอนมีพี่ๆน้องๆนะคะ
ไม่ ใน ค่ะ และ
support น้องมดเยอะขนาดนี้นะคะจากที่มีพลังเยอะแล้วนะคะตอนนี้มีพลังเยอะกว่าเดิมเลยค่ะเดี๋ยวรอฟาร์มไก่ด้านหลังคาเฟ่เสร็จนะคะพี่ๆมาให้อาหารน้องไก่แล้วก็เก็บไข่ไก่กันได้เลยพี่ๆน้องๆ
ค่ะ และค่ะ
เอฟ ซี บางท่านนะคะยังไม่เคยมาสวนผึ้งเลยค่ะมาครั้งแรกเพื่อมาเที่ยวคาเฟ่น้องมดน้องมดดีใจมากๆเลยนะคะที่พี่ๆมาเที่ยวสวนผึ้งราชสวนผึ้งนะคะมีที่พักที่เที่ยวเยอะมากๆค่ะชาวอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ เลย บุรี